โอ้ย โอ้ยเครียดจริง คิดว่าหลายๆคนน่าจะเป็นเหมือนแพทเหมือนกันนะคะเวลาเครียดหรือว่าเวลาโกรธอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีการหูอื้อไอ้ที่คนไทยก็บอกว่าโกรธจนลมออกหูหรือว่าเครียดจนหูอื้อลมออกหูเนี่ยเฮ้ยมันเป็นจริงนะมันเป็นการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติอ่ะมาเล่าอย่างนี้ก่อนดีกว่าปกติแล้วนะครับภาวะเครียดเนี่ยนะคะมันจะมีทั้งเครียดทางอารมณ์แล้วก็เครียดทางร่างกายเนาะแต่จริงๆมันไม่ได้แยกกันเวลาที่เรามีภาวะเครียดทางอารมณ์เครียดทาง challenge เครียดทางสมองเนี่ยเนาะสมองส่วน amygdala จะทำงาน amygdala จะทำงานประสานงานกับทาลามัสแล้วทาลามัสก็จะกระตุ้นให้ระบบประสาทซิมพาเทติกทำงานเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ไอ้ที่เราเคยได้ยินมาว่า flight or fighting อ่ะคือไม่สู้ก็หนีเนี่ยอันนี้แหละมันคือการทำงานของระบบซิมพาเทติกซึ่งแน่นอนมันจะทำให้เลือดมาสูบฉีดเลี้ยงทั่วตัวแน่นอนมันก็จะทำให้ท่อ Eustachian tube ครับมันปิดมันบวมจนกระทั่งปิดทำให้ไม่สามารถเชื่อมโยงระหว่างอากาศของหูชั้นกลางกับในคอได้ก็เลยทำให้มีภาวะหูอื้อแต่นั้นมีมาเพื่อที่ให้เราพร้อมที่จะต่อสู้คือแบบมีโฟกัสกับศัตรูตรงหน้าแต่ปัญหาคือว่าปัจจุบันนี้เราไม่ได้จะต้องไปสู้กับหมีไม่ต้องไปสู้กับสิงโตถูกไหมเรากำลังสู้กับความเครียดอยู่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องพยายามดึงร่างกายดึงสติของเราเนี่ยให้กลับมาสู้กับงานตรงหน้าแบบนี้ให้ได้นะครับทีนี้ ปกติมันต้องไปพักก่อนเนาะเพื่อให้ซิมพาเทติกค่อยๆบรรเทาการทำงานแล้วระบบประสาทอีกด้านนึงเขาเรียกว่าพาราซิมพาเทติกอะค่อยๆทำงานขึ้นมาแต่ในชีวิตประจำวันบางวันอะแล้วบางคนเป็นเยอะก็เลยกลายเป็นภาวะโรคแพนิคได้เหมือนกันอ่ะทีนี้ แล้วเราจะทำยังไงดี shortcut ที่จะทำให้ร่างกายมันกลับมาจากภาวะซิมพาเทติกทำงานเยอะเกินไปให้ใช้วิธีการหายใจเพื่อกระตุ้นระบบพาราซิมพาเทติกครับทำตามเลยนะหายใจเข้าใช้เวลาในการหายใจเข้า10 วิ1 2 3 4กักเอาไว้4วิก่อน1 2 3 4แล้วก็ค่อยๆผ่อนออก6วิ1 2 3 4 5 6ลองทำดูสัก6-8 cycle อันนี้มันจะไปช่วยกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติกให้มา counteract กับซิมพาเทติกแล้วเราก็จะสังเกตว่าจังหวะการหายใจเราจะค่อยๆดีขึ้น ค่อยกลับไปดูใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่าลืมนะคะว่าไอ้การโกรธหรือเครียดจนกระทั่งหูอื้อเนี่ยเป็นไปได้เป็นเรื่องปกติมากแต่ถ้าเธอเป็นถี่มากแล้วเป็นแล้วไม่หายสักทีเนี่ยเธอควรจะต้องไปตรวจก่อนเพราะมันอาจจะมีความผิดปกติของระบบประสาทอัตโนมัติก็ได้และถ้าสมมติอยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นและถ้าอยู่ใกล้เพชรบุรีตัดใหม่ใกล้เพชรเวชก็อย่าลืมแวะมาหาแพทย์นะครับ